สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า MaOov นะครับอ่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแลกก็คือแลกคะแนนวันอาทิตย์นะครับเก้านาฬิกาเก้านาทีอันดับแรกเลยเราก็มาพิมพ์เบอร์ wallet ของเราแล้วก็อ่า copy นะครับรอเก้านาฬิกาเก้านาทีก็มาแลกนะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยเก้านาฬิกาแปดนาทีนะครับเดี๋ยวผมแลกให้ดูนะก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย เหลืออีกสิบวินะครับอ่าเราต้องดูอันนี้เนี่ยผม อ่าดูเวลาอีกเครื่องหนึ่งนะครับอ่าเพื่อรอเวลาตอนนี้เนี่ยเก้านาฬิกาแปดนาทีห้าสิบแปดวิละอ่ะก็รอ reset อ่ะก็โอเคเก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับเราก็กดเข้าไป อ่ะค้างนิดนึงชิบหายละ อ่ะโอเคยืนยันไปนะครับ อย่าบอกว่าหมดก่อนนะโอเคเราได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการแลกเมื่อกี้เนี่ยผมใช้เวลาไปสิบสี่วินาทีนะครับ พอดีมันค้าง delay ด้วยก็ประมาณนี้นะครับ คือมันยังได้ปกตินะแต่ว่าในส่วนของอ่ะการแลกแต่ละรอบเนี่ย อ่ะอาจจะช้านะครับ คือบางคนเนี่ยอ่า สามสี่ วันนะครับก็อาจจะยังไม่เข้าคือของผมเอาจริงๆตอนนี้เนี่ย อ่าครั้งล่าสุดที่แลกไปนะครับเพิ่งเข้า อ่าเก้าใช้เวลาเก้าวันนะครับแล้วก็ตัวที่ อ่าแลกไปวันที่สิบสามเพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับแลกสิบสามเข้าสิบเก้านะก็ใช้หกวันนะครับแล้วก็ตัวนี้ไอตัวที่แลกหนึ่งบาทนะครับวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก คือยังไม่ได้นะ คือวันนี้เนี่ยก็คือวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบนะครับก็ดูเอา รายการผมยังเหลืออีกเยอะนะครับเนี่ย อ่าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะเหลืออีกหกรายการนะครับ อ่าที่ยังไม่ได้จ่ายนะครับแต่ว่ามันก็ยังจ่ายปกตินะอาจจะช้านะครับก็ประมาณนี้ ก็รออย่างเดียวนะครับคือมันยังจ่ายแน่นอนนะครับสะสมคะแนนไปเรื่อยในส่วนของการหาคะแนนก็อย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็กดเริ่มเดินทางนะครับก็รอรับคะแนน ถามว่า มันอยู่ที่แต่ละเครื่องนะไอตัวไหนที่เราเปิดบ่อยๆที่สุดเนี่ยคะแนนช่วงแรกอาจจะได้น้อยนะครับมันต้องเปิดเรื่อยๆนะครับมันถึงจะได้เยอะ ของผมเนี่ยผมเปิดเครื่องที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันได้ค่อนข้างน้อยนะครับ อ่าได้วันนั้นเนี่ยได้แค่ยี่สิบสามกิโลนะครับแต่ว่าผมเปิดอีกเครื่องหนึ่งอ่าเครื่องนั้นเอาไว้อยู่บ้านอย่างเดียวนะครับก็อ่าบางวันเนี่ยหกสิบสี่คะแนนอ่ะแปดสิบเจ็ด แต่ว่าหลักๆเนี่ยผมจะได้ทีละร้อยคะแนนนะครับอ่ะ ก็วันก่อนวันก่อนๆเนี่ยได้หนึ่งร้อยอยู่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ยังได้หนึ่งร้อยนะครับในส่วนวันนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดไปก็รอรับอีกที บางวันเนี่ยผมเปิดไปข้ามวันนะครับ ยี่สิบห้า ชั่วโมงก็ยังไม่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องเช็คเข้าแอปบ่อยๆนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็เข้าเช็คนะ เพื่อให้คะแนนมันเดิน บางทีเนี่ยเราไม่เข้าแอปเลยมันคะแนนก็ไม่เดินนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมก็แลกให้ดูนะครับว่ามันยังจ่ายปกตินะ แล้วก็สินค้ามันเติมนะครับ อ่ะ ตอนนี้น่าจะหมดละผ่านไปสองนาทีละ จริงๆหนึ่งนาทีเนี่ยก็หมดแล้วนะครับเนี่ย บางคนเข้ามาไม่ทัน เฮ้ย สินค้ามันเติมหรือเปล่า เข้ามาแค่นาทีสองนาทีเนี่ยก็คือไม่เห็นจะมีเลย ก็ประมาณนี้นะครับ คือมันเติม แต่ว่าคนแรกค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ ยี่สิบบาท True Money อ่านี้ก็หมด แต่ว่าเติมเงินมือถือยังอยู่นะ แต่ว่าใช้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็รอดูอีกทีนึง อ่ะ ดีแท็กก็ยังอยู่อยู่ หนึ่งบาท หนึ่งพันกับพวกห้าร้อยพวกสามร้อยน่าจะไม่หมดหรอก คือคะแนนใครจะไปถึงอ่ะ ต้องใช้เวลา เฮ้ย อย่างน้อยเนี่ย เป็นปีนะ เพื่อจะถึงคะแนนไอ้สามร้อยบาทเนี่ย ไม่ง่ายนะครับ วันหนึ่งได้วันละหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนเอง บางคนเนี่ย สะสมคะแนนตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ถึงร้อยต่อวันนะครับ ก็เก็บคะแนนไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้เนี่ยจะได้รับอยู่ที่สามร้อยหรือหนึ่งร้อยคะแนนนะทุกวันเนี่ย ผมก็ลืมเช็ค อ่ะ ได้สามร้อยคะแนนนะครับทุกวันนี้ อ่า เพื่อนๆก็รับสามร้อยคะแนนกัน เอ้ย ผมก็รับสามร้อยคะแนน อ่ะ ลิ้นพันกันก็ขออภัยนิดนึง อ่ะ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ